สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปทำคอนเทนต์ในส่วนของสำหรับสายฟรีแล้วครับเราจะสามารถหาวัตถุดิบอย่างไรได้บ้างครับและนำวัตถุดิบนะครับไปขายในส่วนของเพชรแดงว่าเราจะขายอะไรดีและทำให้เรานะครับสามารถหาเพชรแดงได้และเอาเพชรแดงนะครับไปทำตัวละครซึ่งการทำตัวละครวันนี้ผมก็จะเน้นในส่วนของเรื่องของออฟแมวนั่นเองว่าเราควรที่จะทำในส่วนของออฟแมวค่าสถานะอะไรบ้างและเราควรที่จะทำออฟแมวตาม step แบบไหนเพื่อที่จะประหยัดในงบประมาณของเรามากที่สุดครับและในส่วนของเรื่องของการออฟแมวก็จะมีในส่วนของเมืองมอลอกเมืองอัลบาต้าเราควรทำเมืองไหนที่คุ้มที่สุดและก็เหมาะกับสายฟรีมากที่สุดครับทำให้เราสามารถนะครับหาวัตถุดิบได้ค่อนข้างเยอะและทำอย่างไรได้บ้างครับวันนี้นะครับก็จะเป็นไกด์นำทางให้กับเพื่อนๆสำหรับสายฟรีและสายงบน้อยครับใครคิดว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปนั่นเองครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้ 3 ช่องทาง 1 จากเพจ Facebook ครับ 2 ก็คือ LINE แอด 3 ก็คือจากเว็บไซต์เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว 100% สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทครับวันนี้ขอนำเสนอ UgPhone ครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้แบบง่ายขึ้นครับและสะดวกมากขึ้นเลย UgPhone ครับเป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์นั่นเองมือถือเครื่องหนึ่งครับสามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนครับถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องปิดมือถือของเราปิดคอมของเราและปิดเน็ตของเราแล้วครับและตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราได้อยู่เหมือนเดิมซึ่งมันเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆนะที่ไม่อยากปิดมือถือทิ้งไว้หัวแบตเสื่อมครับไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่าเปลืองค่าเน็ตครับ UgPhone ช่วยตรงนี้ได้มากๆครับราคาเริ่มต้นวันละ10 บาทครับนะครับสำหรับออฟแมวแล้วนะครับเราควรที่จะทำออฟแมวแบบไหนครับเริ่มแรกกันเลยครับตั้งแต่อาวุธนะครับส่วนใหญ่แล้วออฟแมวนะครับของเกมภาคนี้ค่า status ต่างๆนะครับเขาก็จะทำการ balance ค่า status เพราะเกมภาคนี้ครับทำค่า status ใดค่า status หนึ่งไม่ได้ครับผมมันจะทำให้ตัวละครของเราครับค่อนข้างไม่มีประสิทธิภาพมากๆเลยนะครับถ้าเราทำได้ค่าใดค่าหนึ่งไปก่อนฉะนั้นแล้วนะครับการ balance ค่า status เนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆครับสำหรับเกมภาคนี้ซึ่งผมอ้างอิงจากข้อมูลที่ผมไปเล่นในส่วนของ Rebirth มาก่อนนั่นเองครับเราเนี่ยนะครับสายฟรีเนี่ยควรที่จะทำในเมืองพอนเทล่านะครับซึ่งมันใช้งบประมาณที่ค่อนข้างน้อยและไม่เปลืองวัตถุดิบนั่นเองครับแต่ถ้าใครนะครับเป็นสายเติมก็จะไปทำในส่วนของเมืองมอลอกแต่ส่วนใหญ่นะครับเมืองมอลอกเขาไม่ค่อยได้ทำครับเพราะว่าค่า status มันไม่ได้ต่างกันเยอะอะไรมากขนาดนั้นครับส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาก็จะรอในส่วนของเลเวล50เพื่อไปทำในส่วนของเมืองอัลเบอร์ตานั่นเองครับและวัตถุดิบในการทำนะครับในส่วนของเมืองมอลอกและก็อัลเบอร์ตา เขาจะใช้ในส่วนของหินออฟแมวที่เป็นขนาดขั้น 2 นั่นเองครับหรือหินเขียวตรงนี้นะครับผมเราก็เลือกตามสายได้เลยว่าเราจะใช้สีอะไร ถ้าเป็นสาย mage หรือ Aco ครับเขาก็จะใช้ในส่วนของสีฟ้า แต่ก็อย่างที่บอกครับราคามันค่อนข้างแพงนะครับถ้าใครนะครับอยากจะได้เพชรแดง ก็รีบเตรียมวัตถุดิบไว้ก่อนก็ได้ครับเพื่อที่จะทำการขายในตอนเลเวล50 เพราะคนส่วนใหญ่นะครับเขารอทำการออฟแมวในส่วนของเมืองอัลเบอร์ตาตอนเลเวล50 ครับเอาละครับเรื่องของการหลักการออฟแมวนะครับในส่วนของเมืองพอนเทล่าอันดับแรกครับเขาเนี่ยก็จะเอาในส่วนของค่า status หลักนะครับในการออฟแมว ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับค่า status หลักในส่วนของอาวุธ เราก็จะเห็นว่ามีค่า strength AGI INT ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับค่า status หลักที่เขาต้องการรีหานั่นเองครับส่วนใหญ่แล้วนะครับค่า status รองต่างๆ เขาก็จะไปเอาในส่วนของเรื่องของชุด ชุดก็จะได้ในส่วนของ M Attack หรือ MATK ครับหรือ tarisland ถ้าใครเล่นลวดไล่เขาก็จะเล่นในส่วนของ Fast ประดับก็จะเป็นในส่วนของ Fast เหมือนกันครับหรือถ้าใครนะครับเล่นสายกายภาพ ส่วน tarisland หรือประดับเขาก็จะไปเน้นในส่วนของ ASPD ประดับก็จะเน้นในส่วนของ cri อะไรแบบนี้นะครับผมในส่วนของเรื่องของการ balance ค่า status และในส่วนของเรื่องของการ์ดนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับการ์ดอาวุธเขาก็จะใส่ในส่วนของ P Damage Defense Bypass หรือเจาะเกราะ M Damage Bypass หรือเจาะเกราะนั่นเองครับถ้าเป็นในส่วนของเรื่องของอาวุธนะครับในการใส่การ์ดเขาก็จะดูค่าในส่วนของเอฟเฟกของการ์ดนั่นเองครับและค่าในส่วนของค่าหลักเนี่ยยังไงเราก็ได้อยู่แล้ว ได้จากการอัพเลเวลของอุปกรณ์นั่นเองครับตรงนี้ถ้าผมเล่นในส่วนของสาย mage หรือว่า Priest นะครับผมก็จะเอาในส่วนของ M Def Bypass ซึ่งเป็นเจาะเกราะเวทนั่นเองครับเอาละครับต่อไปผมจะอธิบายสั้นๆ ว่าเราควรที่จะอัพอะไรบ้าง ในส่วนของเรื่องของอาวุธนะครับ เราก็เน้นในส่วนของเรื่องของ INT นะครับถ้าใครเล่นสายเวท ถ้าใครเล่น Wizard หรือ Aco นั่นเองครับเขาก็จะเน้นในส่วนของค่า INT ถ้าเป็นกายภาพเขาก็จะเน้นในส่วนของ Strength ถ้าใครเล่นสาย ADL เขาก็จะเล่นในส่วนของ AG นั่นเองครับเขาจะไปเลือกตอนที่ทำออฟแมวถึงเลเวล15 ก่อนครับ ก่อนที่เขาจะไปเลือกค่า status พวกนี้ ถ้าเราทำการไปเลือกตอนที่เลเวล2เลเวล3เลเวล4เนี่ย มันจะทำให้เรานะครับเสียงบประมาณค่อนข้างเยอะ เขาจะไม่สนใจเรื่องของค่า status ครับ เขาจะอัพเลเวลกันก่อน อันนี้ก็จะเป็นหลักการในการทำของสายฟรีนั่นเองครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับในส่วนของออฟแมวเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการปลุกพลังด้วย ซึ่งการปลุกพลังนะครับ ส่วนนี้ซึ่งสายอาชีพผมจากขั้น0ไปหาขั้น1นะครับ มันก็จะได้ในส่วนของ Final Cri และก็ Final Cri Shield Final Cri Dam และ Final Cri Dam Reduction นั่นเองครับที่เป็นค่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งค่าเปอร์เซ็นต์พวกนี้ครับก็จะนำไปคูณกับค่า status ค่าตรงของมันเลยนั่นเองครับ และการที่เราจะทำการปลุกพลังได้นะครับ เราต้องมีคะแนนหรือคะแนนอุปกรณ์นั่นเองครับในการออฟแมว อย่างเช่นตรงนี้ครับอาวุธ 360 โล่ 480 ครับ การที่จะทำพวกนี้ได้เราก็ต้องดูค่าคะแนนตรงนี้ครับ จากขั้น0ไปหาขั้น 1 ก็คือคะแนนรวมนะครับของค่าอุปกรณ์เนี่ยต้องถึง 3,000 3,600 3,600 เราก็ไม่ยากครับแค่เราทำการอัพเลเวลทั้งหมดเนี่ย3ช่องแต่ละอุปกรณ์นั่นเองครับโอเคนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าการทำออกแมวเนี่ยมันค่อนข้างสิ้นเปลืองงบประมาณมากๆและของวัตถุดิบต่างๆครับค่อนข้างสำคัญมากๆในการที่เราจะหามาให้ได้อันดับแรกครับผมจะพาเพื่อนไปดูสัตว์เลี้ยงก่อนสัตว์เลี้ยงเนี่ยสำคัญที่สุดครับก็คือเรื่องของค่าเกณฑ์ซึ่งค่าเกณฑ์ครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าค่าเกณฑ์ต่างๆเนี่ยเราต้องทำการครับปลดล็อกให้ได้ในส่วนของช่อง skill นะครับที่ 3 4 5 การที่เราจะปลดล็อกนะครับค่า skill เกณฑ์ทั้งหมดเนี่ย3 4 5เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับอันดับแรกครับเราต้องไปทำ skill ในการต่อสู้ก่อนถ้าเราปลด skill ในการต่อสู้ครับทั้งหมดแล้ว4ช่องหรือช่องใดช่องหนึ่งก็ได้อย่างเช่นนะครับทั่วไปแล้วก็จะมีแค่2ช่อง skill 1กับ skill 2ถ้าเราปลด skill 3เราก็สามารถทำ skill 3ของ skill เกณฑ์ของสัตว์เลี้ยงนั้นได้นั่นเองครับเราก็สามารถไปเรียนได้ครับซึ่ง skill 3นะครับก็จะมีคุณสมบัติในส่วนของเรื่องของการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของค่ายิวค่ายิวก็อย่างที่บอกครับค่ายิวก็คือคุณสมบัติในการเพิ่มโบนัส skill ซึ่งเวลาเราส่งสัตว์เลี้ยงไปครับเวลาเราส่งสัตว์เลี้ยงไปหาอะไรก็แล้วแต่มันจะเพิ่มโบนัส skill ตรงนั้นให้อย่างเช่นครับผมกดรับแบบนี้เพื่อนๆก็จะเห็นว่านะครับโบนัส skill ตรงนี้เนี่ยก็คือค่ายิวยิ่งค่ายิวเยอะเปอร์เซ็นต์ที่มันเยอะมากขึ้นเราก็จะได้รับโบนัสในการฟาร์มของ skill ของสัตว์เลี้ยงนั้นๆนั่นเองครับอย่างเช่นตรงนี้ผมมี skill ในส่วนของปลาฉลามมันก็ได้โบนัสของปลาฉลามครับอย่างเช่นตรงนี้ครับเวลารับมาเราก็เห็นโบนัส skill นะครับเห็นไหมครับหินตัวนี้ก็จะได้เยอะมากถ้าเราดูนะครับจากการฟาร์มเนี่ยมันได้ตั้ง42ก้อนแต่ว่าโบนัส skill ครับจะได้163ถ้าเพื่อนๆเห็นแบบนี้แล้วครับวิธีการฟาร์มที่ง่ายที่สุดและได้รับไอเทมที่มันเยอะมากขึ้นครับผมจะแนะนำแบบนี้ครับให้เรานะครับทำการฟาร์มโดยนะครับให้เวลาน้อยที่สุดครับเพื่อเราจะเน้นในส่วนของค่าโบนัส skill 30 นาทีก็ได้หรือ 15 นาทีก็ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับเราครับ ยิ่งเราใช้เวลาน้อยที่สุดเนี่ยเราก็จะได้รับในส่วนของค่าโบนัส skill เยอะมากขึ้นนั่นเองครับ เพราะว่าเราจะได้โบนัส skill หลายครั้ง และมีลุ้นในการรับไอเทมที่มันเยอะมากขึ้นนั่นเองครับแบบนี้เพื่อนๆพอจะเข้าใจนะครับวิธีการฟาร์ม ฉะนั้นแล้วนะครับทีนี้เราจะมาดูว่าเราจะไปหาสัตว์เลี้ยงเนี่ย ทำอย่างไรนะครับให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยปลดล็อก skill ทั้งหมดก็คือการสกัดนั่นแหละครับทำอย่างไรก็ได้ครับเราเนี่ยจะต้องไปหาของชิ้นนี้หรือไปจับสัตว์เลี้ยงครับเพื่อทำการย่อยเพื่อที่จะได้ในส่วนของหยดน้ำมาทำการสกัดนั่นเองครับถ้าเรามีงบประมาณหรือมีเพชรแดงครับก็พยายามนะครับเข้าที่ตลาดกลางตรงนี้ครับก็จะมีสัตว์เลี้ยง2อย่างสัตว์เลี้ยงธรรมดากับสัตว์เลี้ยงหายากแนะนำว่าเอาสัตว์เลี้ยงธรรมดาครับและให้เรานะครับไปหาว่าสัตว์เลี้ยงตัวไหนที่ราคาถูกที่สุดอันนี้สำหรับสายฟรีนะครับสัตว์เลี้ยงราคาไหนที่ราคาถูกที่สุดและมีการประมูลที่ต่ำที่สุดณตอนนี้อย่างเช่นของผมนะครับผมเห็นแล้วก็ตัวเห็นนะครับคะแนนเกณฑ์เนี่ย87ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่า skill นะครับในการต่อสู้เนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับเจาะเกราะบายพาสนะครับ 6.2% ก็ค่อนข้างดีเหมือนกันครับผมก็เลยต้องการที่จะทำการประมูลนั่นเองครับเวลาเราประมูลนะครับประมูลเนี่ยเราก็ต้องมีเพชรขาวด้วยเราก็ต้องดูชื่อนะครับเราก็ต้องชิงกับเพื่อนๆนะครับเวลาเราประมูลเนาะประมูลตรงนี้เนี่ยถ้าเวลามันหมดนะครับเราก็จะมีสิทธิ์ในการครอบครองสัตว์เลี้ยงนั่นเองครับหรือนะครับผมถ้าเราเน้นในส่วนของ skill เกณฑ์เราก็สามารถไปประมูลได้เลยครับว่าเราอยากจะได้สัตว์เลี้ยงที่มี skill เกณฑ์ที่ค่อนข้างดีถ้าค่ายิวตัวไหนเยอะเราก็ประมูลตัวนั้นครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับ S บวก S บวกเนี่ยถือว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่ผมแนะนำว่าถ้าสัตว์เลี้ยงตัวไหนที่เป็น SS SS คือตัวนี้ครับผมเห็นไหมครับค่ายิว SS เนี่ยค่ายิวของมันจะเยอะครับหรือคะแนนเกณฑ์เห็นไหมครับ98 ตรงนี้เนี่ยจะเหมาะมากๆถ้าเรานำไปฟาร์มนั่นเองครับถ้าใครไม่สามารถสกัดสัตว์เลี้ยงให้เป็น5ช่องแบบนี้ได้ครับทีนี้เรามาดูครับพอเราปลดเสร็จปุ๊บเราก็จะสามารถนะครับเรียนรู้ skill ที่4ที่5ได้ skill ที่3ครับก็จะเป็นการเพิ่มโบนัสค่ายิวเห็นไหมครับจากค่ายิวแล้วปกติของผมนะครับตอนนี้97ถ้าผมเพิ่มตรงนี้มานะครับสมมุติว่าผมดวงดีผมไปเรียนรู้แล้วนะครับได้ยิว 25% เพิ่มขึ้นโอ้โหอันนี้ก็จะดีมากๆนะครับในการฟาร์ม skill ที่4ครับก็จะเป็นการลดระยะเวลานะครับผมในการฟาร์มถ้าเราดูเราก็สามารถดูตรงนี้ได้ครับเห็นไหมครับ เกณฑ์ไล่ล่ามีโอกาสตรงนี้เนี่ย skill พวกนี้เวลาเราเรียนรู้นะครับมันจะทำการสุ่มให้กับเรานะครับมันไม่ใช่ว่ามันจะออกสิ่งนั้นเลยมันจะทำการสุ่มพวกนี้ให้กับเราครับการเก็บสะสมมีโอกาส 15% ที่จะสำเร็จทันทีเห็นไหมครับโอกาสในการได้รับกล่อง headgear ถ้าใครแบบว่าสามารถทำ skill เกณฑ์ที่5ได้นั่นเองครับหรือนะครับก็จะเป็นได้รับผลกำไรเนี่ย2เท่านั่นเองครับอันนี้คือเยอะมากการที่เราจะไปเรียนนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูนะว่าเราจะสามารถเรียนรู้ skill ได้อย่างไรและใช้วัตถุดิบอะไรบ้างครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปหานะครับของที่จะทำเราไปดูนะครับ skill เกณฑ์ถ้าเป็น skill ที่3เราจำเป็นนะครับต้องใช้สมุดเล่มนี้ครับผมเขาก็จะเขียนไว้บอกเราอยู่นะครับหนังสือเล่มนี้สามารถสอน skill เกณฑ์ที่3ให้กับแพทได้นั่นเองครับเขาก็จะทำการสุ่มว่ามันจะออก skill ไหนนะครับยิ่ง skill สูงๆหรือระดับสูงๆมันก็จะเปอร์เซ็นต์ยิวค่อนข้างเยอะนั่นเองครับเราจะสามารถหา skill แบบนี้ได้ยังไงครับ1ก็คือเราต้องไปขุดแผนที่2ก็คือเราก็จะไปซื้อในตลาดครับ3ก็คือนะครับมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเหรียญกาชานั่นเองครับเราก็จะเห็นว่าเหรียญกาชาของเราเนี่ยได้จากกิจกรรมเยอะแยะมากมายครับเราก็จะไปทำการสุ่มกาชานะครับพอเราเข้ามาที่ตู้กาชาครับให้เราเลือกตู้ที่2ตู้ที่2จะเป็นตู้สัตว์เลี้ยงครับถามว่าเอ๊ะแล้ว skill เกมมันอยู่ตรงไหนให้เรากดรายละเอียดตรงนี้ครับ อันนี้ก็คือโอกาส 2.3% เนี่ยมันจะออกเป็น skill ต่อสู้นะครับอันนี้ก็คือเอาไว้ให้เรานะครับทำการรี skill ต่อสู้ของเราครับอันนี้ก็จะเป็น skill ที่3สิ่งที่เราต้องการค่ายิวที่เพิ่มมากขึ้นก็คือ skill ที่3ครับเราก็มาลุ้นนะครับว่า 3.36% ที่มันจะออกนะครับถ้าเราดวงดีนะครับเราก็ได้ skill นี้ทำการเรียนรู้อันนี้ก็จะเรียนในส่วนของ skill ที่4อันนี้ก็จะเรียนรู้ skill ที่5นั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการวิธีการหาคัมภีร์นั่นเองครับอันนี้ขาวนะครับอันนี้คือเกลือนะอันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเราไม่ต้องลุ้นอะไรก็ได้นะครับนี่มันก็จะออกนะครับอันนี้ก็จะเป็นตั๋วกาชาที่เราจะต้องนำไปแลกนะครับของนี่ก็ของเกลือนะครับผม เราสามารถนะครับเลือกเป็นเลเวล30 ได้ และถ้าเราเลเวล30ครับเราก็มาเช็คดูได้ครับ ซึ่งเลเวล30เนี่ยมันก็จะใช้น้อยกว่านะครับ ถ้าเป็นเลเวล40 เห็นไหมครับ มันจะใช้ 180 เพราะว่าของที่จะลุ้นนะครับ มันก็แตกต่างกันออกไป ถ้าเรา 30 นะครับ ถ้าเราไม่อยากได้ของบอส เราก็อยากจะได้ในสิ่งที่เป็น skill gain เราก็เลือก 30 นะครับ เพื่อประหยัดงบประมาณในการสุ่มเหรียญแมวนั่นเองครับ ถ้าออกสีทองมาเราก็มีลุ้นนะ ในส่วนของสัตว์เลี้ยงที่เราสามารถนำไปขายได้นะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะเกลือๆแบบนี้นะครับ แต่ถ้าออกหนังสือ skill gain ก็จะโชคดีไปหน่อยนะครับ แล้วก็ ลูกแก้วสัตว์เลี้ยงนะครับ ถ้าเป็นสีขาวเราก็ไม่ต้องซีเรียสครับ ขอแค่ออกในสิ่งที่เราต้องการ อันนี้ก็จะเป็น skill gain skill ที่ 5 เลยนะครับทุกคน เราสามารถนำไปขายได้นะ ถ้าราคาในตลาดณปัจจุบันนะครับ ดูนะ 90,000 เลยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับผม แต่เราดูนะครับสต็อกในตลาดนะครับ มีเยอะไหม 275 เราก็อาจจะขายออกนะครับ หรือเราจะเก็บไว้ทำตัวเราเองก็ได้นะครับผมในการสุ่มนะ ตรงนี้แหละครับที่มันคุ้มที่สุด ถ้ามันออก skill แบบนี้ครับ ก็ถือว่าคุ้มนะ เราก็เก็บเหรียญแมวนะครับ เยอะๆ แล้วก็ค่อยมาสุ่มทีละ1 roll ทีละ1 roll ก็ได้นะครับ สายฟรี อุ้ย อันนี้ออกสีทองครับ มีลุ้นไหม น่าจะมีลุ้นนะครับผม อู้อีคลิปนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยง แต่ถ้าเราได้แบบนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องดูต่อไปเนี่ยก็คือว่าจะ ออก SS หรือเปล่านั่นเองครับผม โอ้ออก A นะครับ โอ้โห 80 80 มันไม่สามารถวางขายได้นะครับ ถ้าเราได้มาแบบนี้ เพราะว่าคะแนนมันไม่ถึง 95 ครับ การที่เราจะนำมาวางขายได้เนี่ย คะแนนไม่ว่าจะเป็นคะแนนต่อสู้หรือคะแนนเกณฑ์ต้องถึงเลเวลต้องถึงคะแนน 95 นั่นเองครับ ถึงจะสามารถนำมาวางขายได้ โอเค ทีนี้นะครับเรามาดูนะครับผมมี skill gain ที่ 5 ใช่ไหมครับ เพื่อนๆเห็นนะ skill gain ที่ 5 เนี่ย ผมเนี่ยก็ได้นะครับผมปุ๊บโอออกมาครับผมการเก็บสะสมนะครับ มีโอกาสได้รับกล่อง costume นะครับผมเป็น IV นะ ผมได้ขั้น IV ครับ 8% 8% ก็มีลุ้นนะทุกคน อันนี้ถือว่าโอเคอยู่นะ เราก็ทำการนะครับแทนที่ได้เลย ปึ้งเห็นไหมครับ skill ที่ 5 ผมก็จะเปิดแบบนี้ครับผม เราเนี่ยขอแค่เราสุ่มกาชาครับ ให้เรานะครับได้ในส่วนของ skill ที่ 3 ครับ เราก็จะได้ค่ายิวที่มันเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ โอเคครับ ทีนี้ต่อมาครับเรามาดูเรื่องของระบบครับ ระบบครับเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าเวลาเราฟาร์มมาเนี่ยมันก็จะได้ของที่มันเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งระบบ craft เนี่ยมันก็จะแบ่งกันเป็นออก 2 ลักษณะนะครับ ลักษณะแรกเนี่ยเขาเรียกว่าหลอมเหลว หลอมเหลวก็จะเป็นการตีบวกนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเลเวลหลอมเหลว ซึ่งเราก็ไม่จำเป็นต้องรีบก็ได้นะครับ เรารีบไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นสายฟรีนะครับ หรือถ้าใครขยันก็ส่งสัตว์เลี้ยงนะครับบ่อยๆทั้งวัน เราก็จะสามารถอัพเลเวลในส่วนของการหลอมเหลวเนี่ยค่อนข้างสูง ยิ่งเราไปเลเวลสูงเท่าไหร่ครับเราก็จะได้ขายของที่มันแพงมากขึ้น แต่ถ้านะครับผมถ้าเป็นไปได้เนี่ยการผลิตเนี่ยค่อนข้างสำคัญ เรามาโฟกัสในส่วนของผลิตครับ ถ้าเราอยากขายในส่วนของหินออฟแมวในระดับขั้นต่อไป เราต้องทำในการผลิตเนี่ยให้เป็นเลเวล3ซึ่งมันค่อนข้างยากนะครับการทำเลเวล3เราต้องทำการไปฟาร์มของที่เป็นออฟแมวให้กับเราครับ และเราก็เอาของที่เป็นอาชีพของเราเนี่ยอย่างเช่นของผมนะครับอาชีพสีฟ้า ผมก็จะทำสีฟ้าเก็บไว้นะครับ สีเขียว สีแดง ผมก็จะทำการนำไปขายในตลาดกลางนั่นเองครับ เพื่อที่จะได้ในส่วนของเร่งเลเวลในการผลิตนะครับ เราก็เห็นว่าเลเวลข้างบนนะครับ ก็จะมีหลอมเหลวแล้วก็กับผลิตครับ เป้าหมายของเราก็คือเลเวล3นั่นเองครับ ในการที่เราจะผลิตเพชรแดงให้มันเยอะมากที่สุดนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับในการล่าวัตถุดิบแล้วก็ทำของสำหรับสายฟรีนะครับในการทำออฟแมวต่างๆ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปนั่นเองครับ